ไฟสปอตไลท์ตัวนี้นอกจากจะชาร์จไฟด้วยโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ ช่อง ยู เอส บี Type C ตรงนี้นะครับ สามารถชาร์จกับไฟบ้านได้ แล้วก็นอกจากจะเป็นไฟสปอตไลท์แล้ว มันยังเป็น power bank ได้ด้วยนะฮะ โดยการที่เราต่อสาย ยู เอส บี เพื่อจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์เราไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์ที่ต้องการชาร์จอย่างอื่นๆได้เลยนะครับ ฟังก์ชันหลักๆก็จะมีไฟสปอตไลท์ เราปรับเปลี่ยนสีได้นะครับ อุณหภูมิสีเท่าไหร่ แล้วก็เป็นไฟฉุกเฉินนะฮะ มี ขาตั้งนะครับ ขาตั้งปรับได้ตรงนี้ปรับหมุนน็อตปรับได้ แล้วก็จะมีเป็นที่แขวนนะแขวนได้ แขวนทรงไหนก็ได้ ติดกับ เหล็กได้นะครับ ตรงนี้ติดกับโครงหลังคาหรือว่าติดกับผนังที่เป็นเหล็กได้ ทีนี้มาดูวิธีการใช้กดที่ปุ่มเปิดตรงนี้ power หนึ่งครั้ง ก็จะเป็นการเปิดนะแต่ถ้าเรากดค้างไว้นะครับ มันจะเป็นการหรี่แสงเห็นไหมครับ อ่า แล้วทีนี้เราก็ปล่อยแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะการ มันก็จะกลายเป็นการเพิ่มแสงเห็นไหมครับนะ ทีนี้พอเรา กดอีกหนึ่งครั้ง มันก็จะเป็นโหมดเปลี่ยนสีนะ กดแช่หนึ่งครั้ง ก็เป็นการหรี่แสง เห็นไหมฮะ อ่าปล่อยแล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นการเร่งแสงให้สว่างมากขึ้นนะครับ ปล่อยนะ เสร็จแล้วกดอีกหนึ่งครั้ง มันก็จะเป็นการปรับสี อุณหภูมิของแสงได้นะครับ กดค้างไว้ อ่า มันก็จะการหรี่แสงลงนะเห็นไหม กดค้างอีกหนึ่งครั้ง ก็เป็นการเร่งแสงนะปล่อยนะ ทีนี้เรากดอีกหนึ่งครั้ง มันก็จะปรับอุณหภูมิสี ก็หรี่แสงเร่งแสงเหมือนกันนะกดค้างไว้ ครั้งแรกก็จะเป็นการหรี่แสง กดครั้งที่สองค้างไว้ ก็จะเป็นการเร่งแสงนะครับ ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นไฟฉุกเฉิน นะฮะ เวลากลางค่ำกลางคืน เวลาเราจอดรถไว้ริมทางเนี้ยเราสามารถตั้งตัวนี้เป็นไฟฉุกเฉินไว้ได้เลยนะครับ กดหนึ่งครั้งเป็นการปิดนะฮะเรียบร้อย สายแคมปิ้งนะหรือว่าจะเอาไปนอนนา พกตัวนี้ตัวเดียวสว่างทั้งคืนเลยนะครับ ไฟสปอตไลท์ในราคาที่ถูกมากๆ ในช่วงโปรโมชั่น เราอาจจะได้ในราคาไม่ถึงร้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงปกติก็แค่ร้อยนิดๆนะร้อยสิบร้อยยี่สิบร้อยสามสิบแล้วแต่ช่วงนะฮะแล้วว่าไปซื้อในตอนที่เขาไลฟ์สดเนี่ยราคาก็ต่ำลงมาไม่ถึงร้อยก็มีนะครับ